หมดอีกแล้ว
อ้าว fish go away กัน feed the fish again พี่กัน feed the fish แล้ว fish go away แล้ว
นะ ถ้าปากกินแล้ว โอ้เลยเลย กินไหมเอาไหม กินไหมกินไหม กินไหม ฉันบอกกินไหมอ่ะ
นะ
ป๊อป
เอา fish say yes yes พี่กัน give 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 some more give some more พี่กัน Throw away เลย โอ้ย
แม่พูดเก่งแล้วพูดเก่ง
อืม อืมโอ้โหโอ้โห water splash เลย
แคบแบ๊
เออเอา fish jump water splash
ถูขาวเลย
อุ้ย
แหว
อืม
ไม่ หัน
โอ้ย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 
เปียกเลย
เปียกเลย
แพ้เลย
เออ water splash อ่ะ you wet อ่ะ อืมพี่กัน wet พี่กัน left it ลูก left it give food in your plastic bag left it ลูก left it เออ give นี้ give in plastic bag ลูก นี่ give it นี่นี่เนี่ยเยอะเลยอันนั้น left it เถอะ นี่นี่ use นี่นี่ give it in plastic the food in plastic bag อืม
อันไหน เว้ย
อืม
เอาเลย
เออ
อะไร
The roof ลูก the wind blew the roof.
Left it ลูก left it left it left it ลูกเดี๋ยว water splash เดี๋ยว water splash เดี๋ยว the fish jump and water splash to พี่กัน wet stand up เออ
รถชาแบแล้ว
อ่า
หัวเลย
อืม
สแป๊ก ติดเอาเลย ขี่ไหมขี่
โอเคลูกเทเลยลูก Water splash be careful นะ โอ้ยโว้ย water splash วันที่จำอ่ะ เอาก่อนแล้ว
ไม่เอาใหม่
bye bye พี่จ๊ะ
บ๊าย บาย
bye bye see you next time
บายนะ
อืม
ไปแล้ว
อืม
ไปที่ก่อน
อืม
น้ำหยด
อืม ไป time to go พี่กัน time to go ไป let's go กัน let's go.